สวัสดีค่ะ นี่เป็นการสอนใช้งานเมนูบัญชีรายชื่อข้าราชการครู ผู้สมควรได้รับการเลื่อนเงินเดือนแบบหนึ่งกทพ ซึ่งเป็นเมนูแสดงรายการเอกสารบัญชีรายชื่อข้าราชการครู ผู้สมควรได้รับการเลื่อนเงินเดือนแบบหนึ่งกทพ จำแนกตามปีงบประมาณและรอบพิจารณา สามารถค้นหาและพิมพ์เอกสารบัญชีรายชื่อได้ โดยเจ้าหน้าที่ของโรงเรียน สามารถดูบัญชีรายชื่อข้าราชการครู ผู้สมควรได้รับการเลื่อนเงินเดือนแบบหนึ่งกทพ โดยเข้าไปที่เมนู บัญชีรายชื่อข้าราชการครู ผู้สมควรได้รับการเลื่อนเงินเดือนแบบหนึ่งกทพ จากนั้นให้ท่านเลือกกองข้อมูลโดยเลือกปีงบประมาณ และรอบพิจารณา เมื่อท่านเลือกแล้ว ระบบจะทำการประมวลผลข้อมูลที่ท่านสนใจเพื่อแสดงขึ้นมาบนหน้าจอ กรณีที่ท่านต้องการจะพิมพ์เอกสาร บัญชีรายชื่อข้าราชการครูผู้สมควรได้รับค่าตอบแทนพิเศษแบบหนึ่งกทพ ให้ท่านเลือกจากปุ่มที่อยู่ด้านหน้าของท่านไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอันดับครูผู้ช่วยถึงคศหนึ่ง กลุ่มอันดับคศสองถึงคศสาม กลุ่มอันดับคศสี่ถึงคศห้าค่ะ